ลงทะเบียนรับสิทธิ์ยังทัน รับเงินคืนเข้าบัญชีคนละเท่าไหร่กันบ้าง กลุ่มไหนรับเงินสูงสุด ฟังด่วนในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวประกันสังคม เปิดเผยว่าการลงทะเบียนช่วยค่าน้ำค่าไฟฟรี หนึ่ง ปี สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ช่วยเหลือครอบครัวละ สามร้อยสิบห้า บาท นาน สิบสอง เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้หนึ่งสิทธิ์บัตรต่อหนึ่งครอบครัว วิธีลงทะเบียนลดค่าน้ำนาน หนึ่ง ปี หนึ่ง ลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดค่าน้ำผ่านเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง สอง กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ชื่อนามสกุลของผู้ลงทะเบียนตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม กรอกเลขบัตรประชาชนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ลงทะเบียน สี่ กรอกอีเมลของผู้ลงทะเบียน เบอร์โทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียน ห้า เลือกสาขาของบ้านที่จะใช้สิทธิสวัสดิการ หก กรอกเลขที่ผู้ใช้น้ำ เลขที่ผู้ใช้น้ำของบ้านที่จะใช้สิทธิสวัสดิการ เจ็ด เลือกรูปภาพที่ปรากฏให้ถูกต้องและคลิกที่ปุ่มตกลง กรณีผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ลดค่าน้ำประปามาก่อน และประสงค์จะขอรับสิทธิ์ สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานการประปานครหลวง และสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค พร้อมทั้งแสดงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อยืนยันตัวตน เงื่อนไขของการลงทะเบียนลดค่าน้ำ รัฐบาลสนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ในกรณีใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ยังคงได้รับการสนับสนุน ต้องชำระด้วยตนเอง กรณีการใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้มีบัตรรับภาระในการชำระค่าน้ำประปาเองทั้งหมด และสำหรับวิธีลงทะเบียนลดค่าไฟสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ส่วนลดค่าไฟฟ้าสูงสุดได้ สามร้อยสิบห้า บาทต่อหนึ่งครอบครัว ผู้มีบัตรที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้ามาก่อน และประสงค์จะขอรับสิทธิ์ สามารถไปลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวง สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กิจการไฟฟ้า การลงทะเบียนขอลดค่าไฟฟ้านะคะ เข้าเว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือการไฟฟ้านครหลวง เพื่อทำการลงทะเบียนขอรับส่วนลดค่าไฟฟ้าสูงสุด สามร้อยสิบห้า บาทต่อหนึ่งครอบครัว เงื่อนไขการลงทะเบียนลดค่าไฟฟ้านะคะ ได้หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งเดือน หากเดือนไหนใช้ค่าไฟเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านต้องจ่ายเอง ต้องจ่ายค่าไฟในเดือนนี้ปกติ แล้วเงินจะคืนให้ในเดือนหน้าทุกวันที่ สิบแปด หากใช้ไฟไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน จะใช้สิทธิ์ฟรีอยู่แล้วนะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้ ต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตามที่กำหนด มีการขยายสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา จนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ